โอ้ยถ้าบ่มีพี่ๆกับบ่มีพวกหนูในมือนี่ก็ขอบคุณหลายๆนะคะ ทุกคนขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณจากใจไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงนะคะ ก็
ค่ะ
เดี๋ยวพวกเราก็จะร่วมสร้างผลงานไปให้พี่ๆได้ชมกันต่อไปนะคะ
พี่เนรู้สึกยังไงคะวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้น
อันนี้เป็น
คำเดียวเลยนะคะตื่นเต้น
เป็นคอนเสิร์ตแรกของผมกับครูเบียร์ครับผม
ครับ
ใช
ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นมากๆ
่
และขอบคุณ สิบ ล้านวิวด้วยครับ
โอ้
ผมตั้งใจทำผลงานทุกชิ้นให้ดีที่สุดเสมอครับ
เย้น่ารักทั้งคู่เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะน้องเบล
ค่ะ
ก่อนจะไปหน้าไปหลังถามก่อนบ่
ค่ะถาม
ว่าเพิ่นไปจังไดมาจังไดจังไดมาพอกัน
อ่า
อันนี้ผมก็ก็อยากรู้เหมือนกันนะครับผมผมเชื่อว่าพี่พี่
ใช่ค่ะหนูก็อยากรู้
FC หลายๆคนก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าไปยังไงถึงได้มาเจอกันถึงได้มาเล่น
ค่ะ ถึงได้มาทำงานร่วมกันถึงได้มารักกันแบบนี้
ใช่ทำงานร่วมกันอะไรประมาณนี้เฮ้ยหุยไม่ใช่น้องเบลก็อาจจะอาจจะจริงก็ได้นะ
<laughs> อ่ะทำก่อนว่า
ถามพี่เนถามพี่เนถามพี่เนดีกว่า
อันดับแรกค่ะ
เอาพี่เนก่อนนะฮะ
โอเคครับ ถามว่าเจอกันยังไงนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกครับ ครูเบียร์ไป
คอมเมนต์ใน TikTok
คอมเมนต์ใน TikTok ของผมครับ แล้วทีนี้ผมเฟซจริงผมเล่นไม่ได้ ผมก็เลย add เฟซเฟซสำรองไป ทีนี้ก็คุยกันแล้วผมบอกไว้คำหนึ่งว่ามีโอกาสเราคงได้ร่วมงานกันนะ
เนี่ย
ใช่
แล้วทีนี้ผมบอกไปไม่ไม่เกินสามวันประมาณสองวันน่ะ เพื่อนผมบอกว่าเนเนมาเล่น เอ็ม วี ให้ผมหน่อย ผมบอกผมบอกผมไม่เล่นนานแล้วครับผมผมขอฟังเพลงหน่อยได้ไหม ทีนี้เพื่อนก็บอกว่าได้แล้วส่งเพลงมาเออผมเห็นเพลงมันมันดีครับ ผมก็เลยถามว่ามีนางเอกยัง เขาบอกว่ามีแล้ว แล้วผมว่าเสนอได้ไหม เขาก็บอกว่าเสนอมาเลยนี้เพราะเพื่อนสนิทกัน ทีนี้ผมก็เสนอครูเบียร์ไป แล้วเขาก็บอกว่าท่านั้นเดี๋ยวเขาไปปรึกษาในห้าง เขาก็โทรกลับมาว่า โอเค เอาครูเบียร์มาเล่นก็ได้ครับ
ครับ
ทีนี้แบบผมไลฟ์บิโก้ด้วยกันก็เลยแบบมี FC มาบ้างจิ้นจิ้นแต่ตอนนั้นยังไม่เยอะครับ
ครับครับ
แต่ตอนนี้ก็คือมันเยอะมากครับ
โอ้
เยอะมาก
ขอบคุณบ้านเนเบีย
สุดยอดมากค่ะ
เอ็น บี ครับผม ขอบคุณทีมแพนด้าทุกๆคนครับผม
นี่ น่ารักน่ารักมากนะฮะ story น่ารักน่ารักนะฮะ
พี่หมิวปัทมา พี่หมิวปัทมาบอกว่าสี่หมื่นคนดูหอมแก้มพะนะ
โอ้
<laughs> ตอนนี้สามหมื่นเจ็ดนะคะทุกคน
อุ้ย น้องเบลวันนั้นพูดถึงพี่เห็นใน TikTok วันนั้นแอบจูบมือกันด้วยนะ
คะ ค่ะ อะไรคะ อ๋อ วันนี้วันนี้มีใครอยากเห็นอีกรอบไหมคะ
อ่ะ
โอ้โห
เอาคือพี่มิวว่าบ่
<laughs> ฮะ
ขันแมนสี่มือนี่หลีเอา
เอาถ้าจริงๆอ่ะ
หอมเลยไหมครับพี่นี่ครับหอมเลยไหมฮะ
พักหอมพักหอม
<laughs>
<laughs>
โอ้ถ้าถ้าสี่หมื่นจริงนี้ต้องต้องมีอะไรแล้วผมว่านี่ครับ
เอาเอาแบบนี้ดีกว่าครับผม
น่ารักมาก
ไอ้
ไม่ไม่หอมแก้มน้องครับผมให้
ครับ
ค่ะ
เกียรติน้อง
ค่ะ
นี่
ขอหอมมือน้องได้ไหม
อีกรอบนึงเนาะประมาณนั้นเนาะ
โอ้ เอา เอาจริงใช่ไหมครับเนี่ยครับ
ชงหน่อยดิ
เผื่อเผื่อวันนั้นใครยังไม่ได้ดูนะคะมาดูวันนี้เลย
ใช่ ชงหน่อยชงหน่อย
อ่ะชงหน่อย
เบลเบลกับมดอะชงหน่อย
เอาเอาชงแบบไหนดีน้องเบลมีมีช้อนกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักจะมีรถกาแฟมาข้างๆนะคะ ชงค่ะเตรียมเลยค่ะ
ต้อง
ดนตรี
เตรียมชง
ชงนะฮะ
เหมือนงานแต่งพะนะ
โอ้โหตอนนี้เราก็
อยู่
มีพยานหลายคนนะน้องเบลเนาะ
ไหนใครอยากเห็นอีกรอบหนึ่งคอมเมนต์มารัวๆเลยค่ะคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคนรออยู่รออยู่นะคะ
แขกผู้มีเกียรตินะฮะ โอ้โห แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับผมแชร์ออกไปนะให้คนดูถึงยอดนะครับผมที่เราตั้งไว้นะฮะจะถึงไหมนะจะได้ดู
ค่ะ หอมเลย
พี่เนกับพี่เบียร์ทำอะไรกันไหมนะ
หอมเลย ขอดนตรีแบบตื่นเต้นสนุกสนานหน่อยค่ะ
นี่
ตื่นเต้นสนุกสนาน
เต้น
ตอนนี้
หอมเลยหอมเลย
ตอนนี้นักดนตรีของเราง่วงนอนแล้วนะ เฮ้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 
อันนี้เหมือนเพลง
ใครอยาก
Happy Birthday to you
ใครอยากดูใครอยากดูเม้นมานะฮะ
หอมเลยหอมเลย
โอ้ย
สามหมื่นแปดสามหมื่นแปด้
โอ้ โอ
อีกสองพันครับแชร์ไปครับแชร์ไป
อีกสองพันครับ เฮ้ย
ไม่ถึงสี่หมื่นผมไม่
เฮ้ย เฮ้ย
ทุกคนคอมเมนต์มา
หอมนะ
นี่
รัวๆ
อุ้ยน้องเวลทำไมไม่เขินวะ
ดูกระเขิน
สามสามหมื่นเก้ามาแล้วครับผม
สามหมื่นเก้า สามหมื่นเก้าแล้วค่ะ
มา
อีกพันเดียวครับ
ได้ดูแน่นอนครับผม
เข้ามาเข้ามา
โอ้โห
ความหวังของหมู่บ้านครับผม
พี่พี่ พี่พี่เอฟ
มาฟังก่อน
ซีทางบ้านเตรียมอัดหน้าจอไว้นะฮะเตรียมแคปนะฮะ
ทุกคนอย่าหยุดอย่าหยุด
ตอนนี้เรา
เฮ้ เฮ้เฮ้
แก๊งแพนด้าคะตอนนี้เราได้ผู้ช่วยกำนันและผู้ใหญ่บ้านเพิ่มแล้วนะคะทุกคน
เป็นเป็นสักขีพยานในงานงานงานครั้งนี้นะฮะ
ป้าดคอมเมนต์เต็มเลยหอมเลยหอมเลย หัวใจมาค่ะ
โอ้โห
หอมเลยจ้า ขอบคุณดวงดาวจากทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ถึงเลย
หอมเลยดันอีกดันอีกทุกคน
ใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วนะฮะ
สามเก้าแล้วค่ะสามเก้า
อยาก
ใกล้ใกล้ถึงความจริงของผมแล้วครับ
โอ้โห
ใกล้ถึงความจริงแล้วค่ะ เขินแทนครู
โอ้ย
ยืนอยู่ตรงนี้เขินทุกคนนะคะอยากจะบอก
ใช่นะฮะ บิดกันแล้วนะฮะตอนนี้
สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยแล้วค่ะ
มาแล้วครับผมอีกร้อย
โอ้โห
เอาละวันนี้
เดียว อีกร้อยเดียวครับถึงแน่ครับ
แทนที่
หอมเลยสี่หมื่นอ่ะสี่หมื่นสี่หมื่นสี่หมื่น
หอมเลยหอมเลย หอมเลยหอมเลย
แปลกเนาะ
โอ้
เอฟ ซี บ้านนี้แทนที่จะห่วง
สุดยอด
เอฟ ซี บ้านเนี้ยแทนที่จะห่วงห่วงห่วงครูเบียร์
โอ้โห
อันนี้อะไรเอาเลยครับครูเอาเลยครับเอาเลยครับ ห่วงข่อยจักหน่อยก็ได้พี่น้องเอ้ย
ไหนๆก็ก็ตั้งกฎมาแล้ว
ค่ะ
เอาสักหน่อยแล้วว่า
เอาจริงเลยครับพี่เนครับ
เอาอะไรเอา
ความหวังของหมู่บ้าน
โอ้โห ผมเชื่อว่าอะไรพี่พี่ เอฟ ซี หลายคนก็อยากเห็นอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
ณเวลาต่อจากนี้ไป
โอ้โห
โอ้ย อันนี้มันฟิวแต่งงานไม่ได้ไม่ได้ลุกขึ้นลุกขึ้น
ขอดนตรีหน่อยค่ะขอดนตรีหน่อยค่ะ เอาซึ้งๆเอาซึ้งๆ
ก่อนเขาจะมีวันนี้ได้ เขาฝ่าฟันอุปสรรคมามากมาย
ค่ะ
ก่อนเขาจะมาพบกัน
สามสองหนึ่งหอมเลยค่ะ เขินเขินเ
ปื๊ด
ขินเขินเขินเขิน
อืม
เรียกรถซี
ทุกคน
วี อาร์ ให้หน่อยเรียกรถ
ใครแคปทันใครแคปทันนะคะเขินมากฉากนี้
หน้าแดงทำไมมักหนูอีหลีได้นี่
ฉากนี้ละลายเลยค่ะ
มักหนูอีหลีทุกคนมักหนูอีหลีหน้าแดงหน้าแดง
โอ้
ครับ
มักหนู
ครับ
ไอ้ครับ
หัวใจเต้นแรง
สารภาพแล้วใช่ไหมฮะ
ปฏิเสธหน่อยปฏิเสธ
ไม่ผมเป็นคนตรงๆครับ
เอาให้คนได้ลุ้นหน่อยกระซิบกระซิบกระซิบ
ไม่ ชอบเขาบอกว่าชอบครับ
ครับ แล้ว
เขินมากนะคะทุกคน
โอ้เขินนะฮะ
แต่ว่า
ตอนนี้พี่ เอฟ ซี ทางบ้านจะเป็นยังไงเนาะครับผมเรียกเรียกโทรเอินรถ
ตอนนี้สี่หมื่นสามแล้วค่ะ
หนึ่งหกเก้าด่วนเลยเด้อครับผม
เข้ามากันเรื่อยๆนะคะ
ปื๊ด
ไม่ต้องถามครับจบไลน์นี้ไป TikTok เต็มแน่นอนครับ
เต็มแน่นอนค่ะ
ตอนตอนนี้ก็เต็มครับพี่เนครับเลื่อนไปทางไหนก็เจอแต่พี่เนเงินพี่พี่เบียร์พี่เนเงินพี่เบียร์นะฮะโอ้
รอดูได้เลย ตอนนี้เต็ม เขินไม่ไหวแล้วค่ะเขินขึ้นกันค่ะยิ้มตามเลย ขอบคุณมากๆนะคะทุกคน เปลี่ยนให้ครูเบียร์หอมเนเงินค่ะพนะโอ้ทุกค้น
โอ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนคนดูค่ะ
มันสีคือบอก
นี่
เนี่ยหนึ่งแสน
ถึงหนึ่งแสนถึงหนึ่งแสนอันนี้หนูพูดได้เลยว่าถ้าถึงหนึ่งแสน
โอ้ย ไม่แน่นะครับพี่เนครับ
โอ้ไม่แน่นะ
ไม่แน่นะฮะผมว่าครับ โอ้โหนี่พี่เน
อะไรอะไรอะไรกัน
มี มีของดีอะไรไหมพี่เนครับเผื่อถึงหนึ่งแสนจริงๆครับมี นี่
ดนตรีมาค่ะดนตรีมา
ผมผมมีดีแก้เอวครับนอกนั้นเร็วหมด
ดนตรีมาค่ะดนตรีมา
เปิด
เอาไหนโชว์หน่อยค่ะโชว์หน่อย
โชว์ค่ะอ้าว
พี่เนโชว์หน่อยฮะ
ได้ไหม
อ้าวอ้าวอ้าว
เฮ้เฮ้
ทุกคนแคปหน้าจอ
เขาจ้างมาสิบบาทเล่นร้อยหนึ่งค่ะ
น่ารักทั้งสองคนเลยจ้า
โอ้ยพี่น้อง
ตอนนี้หมอนขาดแล้วจ้า